ครับผมต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel ครับผม ในกระดานนี้ AI นั่งฝั่งขาวครับผู้เล่น PlayOK นั้นนั่งฝั่งแดง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเริ่มรับชมรูปแบบการบุกเข้าถอดหมากของ AI ในกระดานนี้เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ AI เปิดกระดานด้วยโคนครับ เป็นตัวแรก เล่น PlayOK ครับเลือกเดินม้า ดูว่าจะใช้ทรงไหนเล่นกันครับ เป็นม้าเทียมนะครับสำหรับเล่น PlayOK จังหวะนี้ปู2เบี้ย เอาละครับ อาจจะได้เห็นม้าเทียมสู้ม้าเทียมในกระดานนี้ น่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับผู้ที่ชอบเล่นม้าเทียมนะครับ เป็นแนวทางในการศึกษารูปแบบการขยายหมาก จังหวะนี้กินตัดเลยครับ AI AI กินตัดหน้าเบี้ย จังหวะนี้เสริมโคน AI เปิดกระดานก่อนเลยครับ จังหวะนี้ ชิงกินตัดหน้าเบี้ยก่อนเลยนะครับ ก็พยายามเข้ารูปทรง ม้าเทียมมาตรฐานสำหรับผู้เล่น PlayOK AI เดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นมา ดูว่าจะมีบทบาทสำคัญยังไง ในรูปแบบการขยายหมากของ AI เป็นม้าขวาครับสำหรับ AI แม่ เล่นเบี้ยก้ามปูปีกขวาเข้ามา เอาเรือมาช่วยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ทิ่มเบี้ยสูงขึ้นมาอย่างนี้ เหมือนครับ เลือกกินตัดกลางกระดาน ใช้โคน กินเข้ามา ดูรูปแบบการถอดหมาก ของ AI ใช้เม็ดครับจังหวะนี้เลือกใช้เม็ดกิน ผู้เล่น PlayOK เสิร์ฟม้า AI เดินม้ามาตำแหน่งนี้ครับโอ้โหจับโคน โคนถอยครับ กินตัดหงายเข้ามา ใช้ขุนกินครับจังหวะนี้ ใช้โคนกินไม่ได้ครับโดนคาดนะครับผมจังหวะนี้ หรือว่าผู้เล่นเพนั้นก็ แข็งครับ ตอนนี้ใช้เม็ดกิน AI เลือกใช้โคน กินเข้ามา โจมตีม้า ไม่หลบครับเลือกเสริมโคนขึ้นมาช่วยสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวครับ สำหรับโคน AI จังหวะนี้จับกินครับ ไล่กินเลยครับสำหรับ AI ต้องหนีครับหนีมาผูกโคน ใช้ม้า จับโคนครับจังหวะนี้ ยัดเข้ามาอย่างนี้ครับสำหรับโคน AI แสบจริงๆ จังหวะนี้ครับไม่ใช้เรือกินครับผมใช้ม้าโดดมาตีครับผมโอ้โหฟาดลุกจังหวะนี้ ก็จบไปที่จุดนี้นะครับผมก็ผู้เล่น PlayOK นั้นขอยอมแพ้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่เอาไว้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาการขยายหมากนะครับผมก็ดูกันเพลินๆนะครับผมก็ผมต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับผมและต้องขอขอบคุณ ผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับผมที่ได้เล่นหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์ความรู้ด้านหมากรุกไทยที่ดีแบบนี้เอาไว้ให้พวกเราที่รักและก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับลูก Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ